เดี๋ยวบรรเจิดจะทำให้ดูจักรยานไฟฟ้างบประหยัดเดี๋ยว EP นี้เด็กๆเพื่อนๆคุณพ่อคุณแม่ทั้งหลายเอาไปทำตามกันได้เลยเดี๋ยวพี่ยิ้มบอก
อันนี้เป็นสาระเลยใช่ไหม
เดี๋ยวสั่งของเลย
เอามายืนฟังลุง
วิธีการใช้คันเร่งอ่ะลองบิดนี่ค่อยๆบิด
มายืนฟังลุงก่อน
ใครขี่เนี่ย
อย่าบิดอย่างนี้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 
ไป ไป เบาเบา
ว้าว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 
โอ้โหเหี้ย 15,000
ฮะอะไร
ลูกชายเขาอะสิไปผ่าตัดล่าสุดเจอเพื่อนขี่จักรยานไฟฟ้าบนยอดตึกเฮ้ยบนยอดเขา เหี้ยหลอนเลยกูหลอนเลย
ขี่จักรยานแล้วยังไง
ก็มันไม่ใช่จักรยานธรรมดามันเป็นจักรยานไฟฟ้าแล้วโยมิโยก็เลยบอกว่าพ่อหนูอยากได้จักรยานบังคับเขาเรียกว่าจักรยานบังคับคือมันไม่ต้องปั่น
อ๋อมันไม่ต้องปั่น มันบิด
ใช่
อย่างนี้
แล้วยิ้มก็เลยจำได้อ๋อไอ้ทรงนี้เดี๋ยวกลับมาหา Shopee เดี๋ยวซื้อให้ลูก
ก็งงอยู่จักรยานบังคับ จักรยานบังคับคืออะไร
เจอแล้ว
3,500
เหมือนเป๊ะ แพงเวอร์
โอ้โห 15,000
ไอเราก็นึกว่าไม่กี่พันบาทเดี๋ยวจะซื้อให้มอไซค์คันละ 7,000 ก็ยังพอซื้อมาแล้วแต่มันไม่เล่นมีเสียงดังแล้วมันไปเห็นจักรยานไฟฟ้ามาก็เลยเดี๋ยวซื้อให้ลูกสักคันว่าไม่เป็นไรหรอกมั้ง
น่าจะ 2,000 ไหม
สองคนไม่เกินหมื่นวะเดี๋ยวเอามาดูคันละ 15,000 โอ้โห ให้พ่อไปแต่งรถเถอะลูกให้พ่อไปแต่งรถเถอะลูก
โอละนอ เงินเดือนเออ
แล้วจะทำยังไงล่ะทีเนี้ยว้าวุ่นเลย
เดี๋ยวบรรเจิดจะทำให้ดู
ทำยังไงอ่ะมันแพง
ด้วยงบประหยัดเลยจักรยานไฟฟ้างบประหยัดเดี๋ยว EP นี้เด็กๆเพื่อนๆคุณพ่อคุณแม่ทั้งหลายเอาไปทำตามกันได้เลยเดี๋ยวพี่ยิ้มบอก
อันนี้เป็นสาระเลยใช่ไหม
เดี๋ยวสั่งของเลยบอกเลยว่าทำอะไรบ้างเอามาจากไหนอะไรยังไง
อ่ะ
ปั่นความเร็วได้เท่าไหร่เดี๋ยววันนี้จะแปลงจักรยานธรรมดา1คันของลูกชายเนี่ยคันสักคันหนึ่งเดี๋ยวไปดูมา
มันต้องไม่มีหรอก็มันต้องไม่มีที่ปั่นเลย
ไม่มีขาปั่นแล้วถูกเดี๋ยวปลดออกหมดเลยแล้วใส่มอเตอร์ มอเตอร์มันไซส์ไหนวะเนี่ย โอ้ยยังเหมือนจะหนาวด้วยเนี่ย ตอนนี้ก็คือมาซื้ออะไรที่จะกำลังจะปั้นรถลูกให้เป็นรถไฟฟ้านะครับนี่ พี่ยิ้มจะไปทำสร้างขาขึ้นมาเองเพราะว่าขามันเป็น4นิ้วกว่าบวกกับ2นิ้วกว่าคือมันไม่ได้เป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสซื้อเพจเหล็ก 4x4 ไปก็ไม่เหมาะซื้อ 3x3 ไปก็ใช้ไม่ได้ก็เลยเอาได้นี่ ชุดนี่กับกล่อง control ที่จะไปใส่อุปกรณ์ control แล้วก็แบตเตอรี่นะเฟี้ยวเฟี้ยว นี่มาแล้ว
สั่งไปแล้วเรียบร้อย
จริงๆแล้วอันเนี้ยพี่ยิ้มมาทำอะไรรู้ไหมคกสักกระเบือวันนั้นไง
อ้าวเหรอเอาวันนี้เหรอ
นี่แหละ ใช่
มันได้เหรอ
อ้าวกูแปลงมั่วซั่วหมดอ่ะเห็นไหมกูทำอะไรก็ได้ถ้ากูจะทำอ่ะอันเนี้ย800
800เหรอ
เห็นไหมต้นทุนมาต่ำแล้ว
มันเหมือนกันหรือเปล่าแล้วมันสวยไหม
เหมือนเป๊ะเขาเข้าไปดูรูปมาแล้ว
เหรอตัวเข้าไปดูแล้วเหรอ
เขาเข้าไปดูรูปมาแล้วว่าข้างในมันคืออะไรเขาแอบเข้าไปดูมาแล้ว
อ่ะเดี๋ยวสวัสดีค่ะทุกคนสวัสดีทุกคนด้วยนะคะ
มาดีอ่ะ
EP นี้เป็น EP ที่มีประโยชน์นะคะสำหรับใครมีลูก
มีประโยชน์กับพ่อแม่อย่างแน่นอน
มีหลาน
ใช่
แล้วแบบว่าเขาชอบแบบ adventure ชอบปั่นจักรยานอะไรอย่างนี้นะ
ถูก
เดี๋ยวพี่ยิ้มจะทำให้ดูว่าจักรยานไฟฟ้ามันเป็นยังไง
ใช่
ไปดูกัน
มาฮะแค่นี้เหรอ
อยากออกก็
<laughs> ก็คืออันเนี้ยมอเตอร์ชุดเนี้ยสั่งซื้อใน Shopee ได้เลย
ไหนคะ
มีชุดไดร์มีกุญแจมีคันเร่งแต่คันเร่งเนี่ยเดี๋ยวอาจจะต้องล็อกคันเร่งให้ลูกหน่อยเพราะว่าเดี๋ยวแม่งแรงเกิน
อ๋อ ชุดเดียวกับครกแล้วกันที่เคยเห็นนะคะก็คือมีมอเตอร์
ถูกต้องถูกต้องอันเนี้ย800 บาท
แล้วก็มีชุดอะไรชุดบังคับควบคุมชุดได
ชุดไดใช่ มันมีสามารถใส่ไฟเลี้ยวใส่ไฟหน้าใส่ไฟเบรกได้หมดเลยนะ
ค่ะ อ๋อเราทำให้หมดเลยได้ไหมอยากได้อะ
ได้หมดเลยก็ได้แหละ
แล้วก็นี่คือเป็นกุญแจเหมือนมอเตอร์ไซค์เลยแล้วก็อันนี้แล้วมันไม่มีเสียง
กุญแจ เปิดปิดได้ นี่
ไม่มีท่อ
ที่สำคัญคืออันนี้
เพราะว่ามันใช้แบต
ถูกต้อง
ไม่ได้ใช้น้ำมัน
แบตเตอรี่24 โวลต์อันนี้แพงหน่อย 1,500
1,500 บวก800 2,300
เสร็จแล้ว
ยังไม่รวมจักรยาน
ถูกต้องจักรยาน
อีกประมาณ
เลือกเอาเลย
ถ้าสมมติว่าจักรยาน 2,000 ก็เป็น 4,000 กว่าบาท
4,000
ก็ถูกกว่า 15,000
ก็ถูกกว่า10,000อ่ะ
ต้องทำยังไงก่อนไปเลือกจักรยานนะ
อันดับแรกไปเลือกจักรยานกันดูไว้แล้วแหละว่าจะใช้คันไหน
ตัวก็อยากพ่นสีจักรยานด้วยอยากให้มันดูสวยๆเลยอ่ะ
นี่อ่ะ โอ้นี่ไม่สวยอีกเหรอสีเขียวเนี่ย
อุ้ยเอาอันนี้เลยเหรอ
ใช่
ไม่ไปเสียดายเหรอ
ไม่เสียดาย
อันนี้กล่องซื้อมาให้มือสองญี่ปุ่น 1,500 นะ
เออเยอะแยะก็เนี่ย 1,500
แต่คันนี้ก็สวยนะ
คือคันนี้พี่ยิ้มดูแล้วว่ามันสามารถวางอ c เซสซอรี่ได้
ชัวร์หรือเปล่าลองทาบก่อน
มีบล็อกอันนี้มาด้วยคือเป็นบล็อก control
บล็อกอะไรหน้าตาแปลกประหลาดมาก
จะใส่แถวๆตรงนี้แหละหรือจะใส่ตรงนี้
ตัวมันเป็นรถโคตรแบบโคตร DIY เลยมีกล่องเกิ่งอะไรมั่วซั่วไปหมดเลย
เนี่ย ใส่อย่างนี้ก็ได้ก็คือต้องมี control ต้องมีกันน้ำเพราะลูกเรามัน adventure ไงเดี๋ยว
อ๋อมันลุยน้ำแน่นอน
พี่ยิ้มก็จะอาจจะล็อกไว้ตรงนี้อย่างเงี้ยนะ
อันนี้เราเอาออกไหม
เอาออกขาปั่นเนี้ยต้องไม่ใช้อันนี้ไม่ได้ใช้เดี๋ยวรื้อรถก่อนเลยเดี๋ยวมาดูตำแหน่งการวางมอเตอร์ว่าตรงไหนเจ๋งตรงไหนแจ๋วก็ทำแท่นยึดแท่นเครื่องเรียกว่าแท่นเครื่องแล้วกันอันนี้มันค่อนข้างที่จะง่ายกว่าเครื่องยนต์เพราะว่ามันเป็นมอเตอร์วางอะไรได้หมดง่ายๆแล้วก็
วันนี้เราต้องมีอุปกรณ์มีตัดมีเชื่อมมีอะไรไหม
มีหมดมีหมด
มีหมดเลยตัดเชื่อมออกทุกอย่างเลยไฟฟ้าครบวงจร
มีหมด ถูกต้องถูกต้องถูกต้องใช่แล้วอ่ะเริ่มกันเลยดีกว่าอังหลับแรกเราต้องรื้อเครื่องยนต์ออกมากล่อง
อันดับแรกอะไรคะ
ถอดล้อออกมา
ถอดล้อ
ใส่สเตอร์นี้แทนเข้าไปก่อน
อ๋อ โอเคเราใส่แทนเลย
ถูกต้อง
ตัวถ้าเราครอบอันนี้ด้วยก็ดีนะ มันจะได้กัน
ได้ครอบได้มันใส่กลับได้หมดแหละแต่ต้องดูว่ามันจะเหมาะสมหรือมันจะสวยหรือเปล่า
แล้วมันจะครอบได้หรือเปล่ามันใหญ่ไปหรือเปล่าอะไรเงี้ยแต่คันนี้แข็งแรงมากเลยนะทุกคนถ้าใครแบบพอจะมีเวลาไปหาเดินซื้อของมือสองญี่ปุ่นนะ
เออใช่ ถ้าซื้อจักรยานอ่ะแนะนำเก่าญี่ปุ่น จริง
จริงจากเรานี่แบบเซียนจักรยานเลยยังแพ้ญี่ปุ่นเลยจริง
ใช่
ไปดูมาอย่างอันนี้ก็โอเคอยู่นะ ของอะไรนะ
ไหน
เทนเบนเนี่ย
เบนเทน
เบน
ก็คือถ้าของไทยก็ต้องเป็นยี่ห้อไปเลย
อันนี้ดี อันนี้เบรกดี
อันนี้ยี่ห้ออะไรอะ
ไม่รู้เหมือนกันนะ
ไหน ไหน
ก็ตามรุ่นนะมั้ง
เบนเทนไง
เบนเทนอันนี้เบนเทนนี้ดีอันนี้ก็แข็งแรงใช้ได้
มันเป็นเขาเรียกว่าแบรนด์ของจักรยานแบรนด์ลิขสิทธิ์จักรยานลิขสิทธิ์
ต้องมียี่ห้อนิดนึงอะ
ใช่
จะดี
เป็นจักรยานลิขสิทธิ์
ถ้าไปซื้อไม่มียี่ห้อเลยอะ
พังง่าย
พัง
ใช่
อุ้ยนี่ทำจริงจังมากเลยอ่ะ
นี่
ทำจริงจังก็เป็น
แล้วเอาอันนี้ออกเอานี้ออก
ยังไงคะ
เอานี้ออก
เอาสเตอร์เดิมออก
เพื่อที่จะใส่สเตอร์ใหม่เข้าไปแล้วสเตอร์ใหม่เนี่ยมันจะเป็นโซ่เล็กแล้วไงแต่ปกติมันสามารถส่งระบบได้
เอาระบบเดียวพออันนี้คือ
ของลูก
ใช่ก็คือบิดก็คือบิดเลย
ใช่
ให้เขารู้ว่าคันนี้คือ
เนี่ย
เป็นจักรยานบังคับ
ใช่นี่
อ๋อมันสามารถใส่ไปในเกียวได้เหรอ
ใช่อันนี้สวมเข้าไปเนี่ยมันจะสวมเข้าไปอย่างนี้ แล้วก็อันนี้ใส่มันจะเป็นซ้อนแบบนี้
อืม
ปั่นก็ได้อันนี้ก็ได้แต่เราไม่เอา
ไม่ถอดเลยดีกว่า
ใช่
แต่แล้วเดี๋ยวเราจะเก็บอุปกรณ์นี้เอาไว้
ใช่มันแต่ว่ากลับได้ นี่ถอดมันออกมาสมัยก่อนเนี่ยซนไงหรือสเตอร์แค่นี้ไม่ขี่หรอก
เพื่อนใช่ป่ะเพื่อนคุยกันเอ้ยใช้เตอร์เลยว่า
ใช่ รถมึงทดเตอร์อะไรวะ
เอ้ย
ทดจนแม่งเหลือเบอร์10อะ
ไล่เบอร์เล็กจัดเลย
ไล่จนจากฟรีได้เหลือฟรีไม่ได้แล้วอะ
จนแบบปั่นไม่ได้แล้ว
จะไล่ชนะเพื่อนอะ
เหนื่อยจัดเพราะมันต้องใช้แรงเยอะ แต่มันเร็วแต่แรงโคตรเยอะเวลาปั่น
เด็กช่างเขาคุยกัน
ใช่
เขาไม่เคยทำอะไรแบบนี้เลยอะตัว
ไม่ได้เราแม่งซนไง
มันคนละสาย
เขาไม่ทำอะไรแบบนี้
นี่นะใส่ของใหม่เข้าไปโอ้โหไอ้หนูมันทั้งเฟี้ยวฝ่าวจริงๆเลยวะ
ใครที่ลูกๆคุณกำลังซนแบบนี้นะก็ปล่อยเขาไป เขาจะได้เก่งในภายภาคหน้า
นี่
เราเรียกว่าเป็นการเสริมทักษะ
ประสบการณ์
นี่
พัฒนา
ใส่สเตอร์ใหม่เข้าไป
อ่า
เห็นไหม ไอ้ทองไอ้ทอง
และช่วงเวลาต่อจากนี้ไปเราจะปั่นใช่ไหม
ไม่ปั่น
ไม่เอาปั่นใช่ไหม นั่นล่ะ
อ่ะตัวไหนตัวจะตัดตรงไหนอธิบายไงให้คนก่อน
คันนี้มันไม่เหมือนคันอื่นมันมีเสานี้มาทำไมก็ไม่รู้มันเป็นรถญี่ปุ่นไง
ไหน
เสาคอนโด
ก็เลยต้องปัด
เสานั้นแล้วมีไว้ทำอะไรอ่ะ
ไม่รู้ป้องมันตอนแรกจะวางมอเตอร์แบงล่าง
อาจจะ มันเตี้ย
โหเตี้ยไป
ลูกชายชอบลุยน้ำ
อือหือ
ไม่ได้ต้องวางตรงนี้สวยๆงานนี้งานจริงจังต้องสวย
ตัดเลยเหรอ
หั่น นี่ได้ระยะแล้วโถเชื่อเขาสินี่เห็นไหมโดนที่ไหนจ๊ะนี่
พอดีเลยอ่ะสวยด้วยตรง
สวยอ่ะเห็นไหม
ไหนโดน
นี้สวย
แล้วข้างล่างอ่ะ
ไม่มีอะไร
ไม่โดน
ล้อมันจะหลุดอยู่แล้วนะ
เวลาให้มันเสร็จก่อนอ่ะมันตั้งระยะได้มันต้องผ่าได้มันแต่งได้รู้ไหมจ๊ะ
เข้าไปนี่อีก
เดี๋ยวผ่านี่ก็เข้าได้แล้วจ้ะ
Player, give me some brew and I might just chill, but I'm the type that like the
สร้างแท่นเครื่องก่อนครับนี่มันจะยากตรงนี้แหละเดี๋ยวเสร็จแล้วเดี๋ยวมาดูว่าภูมิใจอย่างแน่นอนว่างบประหยัดไปถึง 10,000 บาท จับจับ
อุ้ย เสร็จแล้ว
อุ้ย
ตัว
น่าจะมืดอ่ะ
ไม่เป็นไรทำใจเย็นๆ จะได้ดีๆ
ใช่ขอสวยเลยอ่ะอันเนี้ย
เอาสวยเลย
ขอแบบงานโรงงานเลยอ่ะแบบญี่ปุ่นทำอ่ะ
รับทำเลยไหม เรารับมาทำแล้วเราขายคันละหมื่นกำไร5,000
ไม่รับอ่ะ <laughs> เขาพอเขารู้ต้นทุนเขาก็อยากได้ราคาต้นทุน
ไม่ให้แรงไม่ให้อะไรเลยแล้วแรง
เหมือนที่เราทำบ้านไง FC ก็ทำว่าพี่คะรับทำบ้านไหมคะไม่เกินแสนเอาแบบพี่เลยค่ะมันจะไปได้ไงแล้วหนูเอ๋ยก็คือเราถึงได้บอกกันว่าเราทำราคาเองมันก็จะได้ราคาแบบ
ราคาไม่เกินแสน แล้วเราเขาก็เข้าใจคนอื่นอะที่เขาทำแล้วช่างเนาะเขาทำเขาก็หวังกำไรทำธุรกิจเนาะ
ใช่ ใช่ นั่นแหละเราถึงได้ไม่ไปว่าเขาไงเราทำได้เราก็ทำเราทำไม่ได้เราก็ต้องยอมเสีย
ใช่ เราก็ต้องยอมเสีย
ยอมเจ็บ
พอเวลาเราซื้ออะไรแล้วราคาไหนเราก็ บางทีเราก็ไม่อยากต่อ
ใช่เพราะเราเห็นถึงต้นทุน
เราเห็นว่าโอ้โหมันทำยากเด้อ
ถึงกำไรเขา ล่าวิชาแหละ เอาง่ายๆ
ทำเองไม่ได้อ่ะ
ใช่ เขาเอาอะไรเม้นเฉยๆเดี๋ยวติด
เถิบมาทางนี้หน่อย
ตรงนี้นะปึ๊บ เมียช่วยมองบิดซ้ายบิดขวา
ข้างล่างมันเบียด ตอนนี้เราก็ได้ตำแหน่งของมอเตอร์เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเรามาดูพี่ยิ้มตอนวางมอเตอร์เสร็จเลยนะคะทุกคนนี่เราได้ตำแหน่งตรงนี้นะคะ เรา mark alignment ของโซ่แล้วก็ mark ตำแหน่งจุดยึดของมอเตอร์ เดี๋ยวเรามาดูตอนที่ตั้งเสร็จแล้วเลย ตอนนี้พี่ยิ้มก็ต้อง
ตัดโซ่
ตัดโซ่ให้ได้ตามขนาดเหรอตัว เดี๋ยวถ้ามันแบบว่าหุ้ย work เลยอะเดี๋ยวจะรับทำ
ไม่ ไอ้ <laughs> เหี้ยกูต้องมานั่งอย่างเงี้ยนะเหี้ยกูต้องมานั่งอย่างเงี้ยนะ
โอ้ยอะไรชิบหาย
Since the West Coast fell off, the streets been watching. The West Coast never fell off. I was sleeping.
พอเสร็จแล้วนี่ตัวขี่จักรยานกับลูกเลย นี่
Yes sir ลูกจะขี่หรือเปล่าไม่รู้เลยเนี่ย
เพราะว่าขี่แต่ถ้าตัวต้องล็อกคันเร่งแบบให้ค่อยๆเพิ่มเรื่อยๆอ่ะ
ความ
ขี่มีอยู่ขี่แน่
ตอนนี้เอาแค่แบบให้เขาไม่กลัว
ออกตัวอืดๆ
เอากลัวอืดเอาแค่เหมือนจักรยานแต่ไม่ต้องปั่นอ่ะ
เชื่อดิ
20พอ
จากคว
10พอ10กิโลเมตรต่อชั่วโมง
ามรู้สึกนะและจากความที่รู้จักหลานมานานนะมิยูนะมันสุดปอกแน่ คนละเกียว
สุดปอกเลยเหรอ
มิยูสุดปอกแน่นอนครับ รับประกันได้
ยกล้อได้ไหมคะ
โอ้โห ยกหงายไปดิถ้าเกิดเราจูนเต็มอ่ะ
ถ้าไม่มีคลัตช์นี่ยกล้อยังไงคะ
ก็บิดก็ยกเลยมัน
บิดแรงแรง
จะบิดเยอะๆใช่บิดแรงๆไม่ต้องโหนหรอกถ้ามันแรงรถมันแรงอยู่แล้วแค่บิดมันก็ยกแล้ว
แล้วก็โหนตัวหน่อย ไม่โหนเลยเหรอ เป็นยังไงตัว นี่
อ่ะเดี๋ยวลองวงจรคร่าวๆให้ดู
เอาระบบมา
นี่นะคะ ตอนนี้พี่ยิ้มก็ใส่มอเตอร์ สเตอร์ โซ่ เรียบร้อย เดี๋ยวพี่ยิ้มจะต่อวงจรบิดให้ดูแล้วเดี๋ยวมาประกอบกัน
เหลือแค่ยึด เหลือแค่ยึด
ตอนนี้เด็กๆก็ใกล้จะกลับจากโรงเรียนแล้วนะคะ
ใครจะให้ทำก็สั่งมาได้ครับ
รอดูผลงานก่อนท้ายคลิปนะคะ
เรารับ เฮ้ยเรารับทำเป็นคันๆไป
เดี๋ยวดูผลงานก่อนว่ามัน work หรือเปล่า อย่าเพิ่งตัดสินใจนะคะ ราคาก็ไม่เบานะครับ แต่ว่าทุกคนได้เห็นแล้วว่าราคาจริงๆที่เป็นสำเร็จเนี่ยมันเท่าไหร่นะ
ใช่ใช่ใช่
มาเดี๋ยวรอดู
นี่แบตเตอรี่
work หรือเปล่า
อย่าไปกลัวครับอย่าไปกลัว
เบาๆลูกบิดเบาๆลูก
เอ๊
กอคันเร่งนี้ค่อยๆบิดนี้
พอแล้วลูกเดี๋ยวให้พ่อทำเสร็จก่อนให้พ่อทำเสร็จก่อนนะครับ เด็กขอบิด
มาขั้นตอนต่อไปทำอะไรครับ
เด็กขอบิดแล้วอ่ะ ไม่มีเสียงทีนี้ละมันละ
นี่เดี๋ยว เงียบเหมือนพ่อเขาเลย
ยังไงนะ
เงียบเหมือนพ่อเขา
โอ้ยบิดข้างไหนบิดข้างไหน
พ่นฟิ้วเลย นี่
โอ้โหง่วงจริงพ่อยังทำไม่เสร็จลูกมีอยู่ไหนบิดบิดยังไงลูก บิดยังไง
ทำตะเกียบมันจะอ้าว
ยังไงนะ ไหนบิดข้างไหนข้างไหนข้างนี้ข้างนี้ บิดหน่อย
ปิดถอนห้านั่นเนี่ย
บิดสองข้างลองที่ลูก โอ้โหยังไงยังไงยังไง โอ้โหอีกยังไงลูกหมดปอกแล้วหมดปอกแล้ว
ชอบเล่นเครื่องเปล่า
ทุกอย่าง perfect ไปหมด มีกุญแจด้วยนะ
โอ้อันนี้คือกล่อง control ที่ตัวทำไว้เพื่อกันน้ำ
ใช่
นี่เป็นยังไงเนี่ยดูมีรูช่องออกนะคะแล้วก็ใส่ได้พอดีพอดีเลยกล่อง control แล้วก็แบบอยู่ในกล่องเดียวกัน
ใช่
ยังก็ตาเห็น ใกล้จะเป็นรูปเป็นร่างเลยนะคะ
เป็นรูปเป็นร่างแล้ว
เหลือคันเร่ง
ต้องมีปลอก
ใช่
เพราะว่าน็อตมันตีบ่ามันเสือกไม่ใช่น็อตยาว
คืออะไร
นี่ไงน็อตจีไง
ทำไมอ่ะ
มันมีฐานไงมันไม่ได้เป็นเกลียวตลอดไง
ก็ไม่เปลี่ยนน็อตยาวอ่ะ
มีปะหลังเบอร์เนี้ย
โอ้โห
หาที่ไหนอ่ะ
เรื่องแค่นี้
บ้านเรามีเหรอ
เยอะแยะเป็นเข่ง
นี่ถ้าไม่มีนะเอาไปหัวเปลี่ยนสีเลย
เรื่องแค่นี้
อุ้ย
แถวเนี้ยแม่งเถื่อน
พี่ยิ้มแบบว่าซีเรียสมากเลยนะอันนี้คือทำแบบอย่างดี
ดูดิ ดูดิวุ่นวายมากอ่ะ
เรียบ โอ้โห
ของลูกมันต้องสุดยอดเท่านั้น
ยุกยิกมากเลยค่ะ
หมอยเลยอ่ะ
เหมือนหมอยเลยค่ะ โอ้โหมีตู้
ใช่ ตอนนี้คุณชูชาติก็บิดได้ละ
ไอ้นี่ด้วย เฮ้ย โอ้โห โอ้โห
อ๋อเบรกไม่มี
เบรกยังไม่มี
ใส่เบรก
พ่ออะไรนะ
โอ้
เฮ้ยทำไม
โห
แต่สวยแบบจัด
หน้าตาเป็นอย่างนั้นวะ
โอ้โห โอ้โห ทำไมเป็นคนตลกอ่ะ
action action
Overact จริงๆเลย
โย
ยอดเลย
โย พี่โย react คุณแค่แบบนี้เลยโยนั่นแก้เขิน
โอ้
แก้เขินแก้เขิน
เดี๋ยวใส่เบรกเสร็จแล้ว
ใส่เบรกเสร็จแล้ว
ใช่
ใช้เบรกก่อน
ใส่เบรกก่อน
เดี๋ยวเป๊กบอก
ไม่มีเบรกเดี๋ยวลูกแม่งซิ่งเกิน
ให้ลูกเตรียมตัวก่อนนะ
กุญแจปิดกุญแจยัง
ยังไม่ปิด
ปิดกุญแจก่อน
ปิดกุญแจก่อนนี่ทุกคนจะเสร็จแล้วเหลือแค่ใส่เบรกเป็นไงไปเดี๋ยวเราไปรอดูตอน
ไม่ได้เลย ใช้มาขาแล้วเบรกมันไม่มีอ่ะ
ไม่เกี่ยวไม่เป็นไร
สมบูรณ์แบบเลย
ไม่ต้องใช้
อ่ะมิยูไปใส่รองเท้าก่อนไปใส่รองเท้าไปรองเท้ามารองเท้าผ้าใบมาเดี๋ยวเตรียมแต่งตัวให้เด็กๆก่อนนะคะไปเอารองเท้าผ้าใบมาลูก อ่ะไหนมาพี่ชีมาอ่ะพี่ชีจะใส่นี่ใช่ไหม
ชี้ใส่
อ่ะมา
ใส่
เท้า พร้อมหรือยังครับ กับการ ปั่นจักรยานไฟฟ้า พร้อมไหมครับโยชิอ๋อนี่ safety เรียบร้อยนะคะ รองเท้าเข่าศอกหมวกมีอยู่พร้อมไหม พร้อมนะโอเครอพ่อแป๊บนึง
Later.
เอามายืนฟังลุง
วิธีการใช้คันเร่งอ่ะลองบิดนี่ค่อยๆบิด
มายืนฟังลุงก่อน
ใครขี่เนี่ย
อย่าบิดอย่างนี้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  เวลาบิดอย่าบิดอย่างนี้
ค่อยๆลูกค่อยๆ
บิดอย่างนี้ค่อยๆ
ค่อยๆเติมนะ
อย่างนี้พอก่อนอย่างนี้พอก่อนไม่ใช่อย่างนี้นะอ่ะลองบิดดิ เบา
อ่ะปล่อย
ไม่ต้องบิดอายุบิดสุดว่ะ
ไม่เป็นไรแต่เขาผมจับไว้อ่ะบิด
ลองบิด
เฮ้ย
ไปไป
ปล่อยปล่อยปล่อย
ไปมือ
นั่นแหละลูก
เบรก
เบรกเบรกเหมือนเดิม
อ่ะ
โอเคค่อยๆบิดค่อยๆบิดค่อยๆบิด
ค่อยๆทีละนิด
ปิดตู้ก่อนปิดตู้ก่อนแป๊บนึง
ทีละนิดลูก
พ่อจับไว้ให้เดี๋ยวมันแรงเกินไป
เดี๋ยวพ่อจับ
เดี๋ยวมันแรงเกินไป โอ้ยแม่ แรงจัดลองดู
พี่ชี้ลอง
หน้าเสียเลยอ่ะ
เอาไหม เอาไหมพอเปล่าพอเปล่า ไม่พอเอาอีกเหรอถามจริงพอเหนื่อยแล้ว
พอเธอพอแล้วพอเธอควรพอได้แล้ว
อยู่ตอนคันเร่งมั้ยไหนโยชิลองอ่ะให้พี่ชีลองมั่ง
อ่ะให้พี่ชี้ลองทีนึง
เอา ลงก่อนลงก่อน
ให้พี่ชีลอง feel มั่งให้พี่ลอง
พี่ชี้ลอง feel บ้าง
feel มั่ง
พี่ชิ
ค่อยๆนะลูกพี่ชี้ฟังแม่ค่อยๆนะ
รู้จักคำว่าเบาๆไหมปิดกุญแจยัง
ค่อยๆบิดคันเร่ง
ยิ้มปิดกุญแจก่อนให้มันลองบิด
ปิดอ่ะไม่เป็นไรให้มันลอง
มีอยู่ดูพี่ชี้นะ
บ้าอย่างนั้นแหละ
ค่อยๆค่อยๆทีลูก
อ่ะพ่อจับไว้ให้
ค่อยๆนิดเดียว
ค่อยๆค่อยๆให้รถค่อยๆออกก็ค่อยไปอ่ะไป
นั่นแหละ
พอเบายกได้
โยชิมันเข้าใจเว้ย
เห็นไหมเห็นไหม
อ่ะไปหนูลองไป
บิดหมด
ไป
เบาๆ
ไป ไป ไปเบาไอ้เหี้ยเบาเบา
เบาเบา
เบาเบา
ไม่มีใครเบาเลย
นี่เบอร์10
ไม่มีใครเบาเลย
เบาเบา
โยชิค่อยๆดิลูกค่อยๆลูก
ค่อยๆนิดเดียวทีละนิดทีละนิด
ทีละหน่อย อ่ะ
เบาเบาเบรก
เบรก
เบรกใช้มือเบรก แรงหัวโยกเลย
เฮ้ยเจ๋งว่ะโยชิเจ๋งไหม พอเหนื่อยแล้วลูก นี่พ่อยิ้มเมื่อกี้น้องๆได้ไปลองกันมาแล้วนะคะแล้วก็ปรากฏว่าโคตรแรงค่ะ
แรงดีครับลองสิ
แรงมากพ่อยิ้มก็เลย
น้ำหนักคนโตของพี่57มันยังวิ่งแบบปิ๋วเลยอะเมื่อกี้เนี้ย
ปิ๋วเลยใช่ไหม
ถ้าเด็กน้ำหนักประมาณเนี้ยแรงเกินไป
แม่หนูมาลองนี่เร็ว
อ่ะมาลองลูก
ใครจะเป็นคนลองครับ
มิยูไปใส่รองเท้าก่อน
ใส่รองเท้าใส่รองเท้ามา ไหนดูชี้ลองชี้
มิยูไปใส่รองเท้ารอ
บิดดิ บิดดิ สุดยางไหนบิดสุดยาง บิดดิ ไหนบิดอีกได้ไหม อ๋อโอเค เบาเบาเบา สุดยอดแท็ก
แท็กมือ
เก่งสุดๆอ่ะมาคนนี้ เลี้ยวรถก่อนไหม
ถอยก่อนเอามือออกจากเอามือจากแฮนด์ก่อน
พอไม่จับแล้วนะพอปล่อยแล้วนะ
เอามือออกจากแฮนด์นะครับ
ไป
เบาลูก
ไป
เบา
เบาเบาเบา
เบาหน่อยเบาหน่อย
เบาเบาเกินเข้าเกินไปแล้ว
ไอตัวนี้
พ่อชิไปไม่ทันเลย
ฮะได้แต่ต้องเบาๆหนูขี่แรง
พ่อยังไม่ทันไปเลยอะ
มีอยู่เบาๆถ้าเบาพ่อจะปล่อยถ้าไม่เบาพ่อไม่ปล่อยนะ
โอเค
ขี่เบาๆได้ไหมคะลูกได้ไหมครับ
นี่ขนาดตอนคันเร่งมันยังแรงเลยอะ
อ่ะ ไปเบาๆ มาหาแม่เลย มาหาแม่ มองทางมองทาง ถึงแม่แล้วเบรกนะเบรก
นี่ครับสำหรับ EP นี้ครับบรรเจิดเรียบร้อยแล้วทำจักรยานจิ๋วคันนี้ให้เป็นจากปั่นให้เป็นไฟฟ้า
สุดยอด
มีกล่อง control อะไรพร้อมทุกอย่างครบเบรกมีแต่ว่าเดี๋ยวต้องขอไปตอนคันเร่งหน่อยเพราะว่ามันแรงมากดูดิโอ้ยมันแรงเกินแบบแรงจัดเลยอะลูกยังไม่รู้คันเร่งอันนี้แค่250วัตต์เองนะแบบมันแรงขนาดนี้เทียบกับน้ำหนัก
หนูเบาๆเดี๋ยวพัง
ซ้อมล้มไม่เป็นไร
เดี๋ยวพังลูก
เทียบกับน้ำหนักเด็กอะมันคือมันแรงมาก
โอเค
นี่
คลิปนี้ถือว่ามีประโยชน์แล้วก็ใช้ได้จริงเลยลูกชอบแต่ต้อง
เป็นไงเป็นไง ดู
safety พร้อมแล้วก็เดี๋ยวไปตอนคันเร่งเพิ่ม
ถูกต้อง เดี๋ยวถ้าเขาคล่องแล้วค่อยปล่อยคันเร่งร้อยให้
ถือว่าแจ๋วเลยเอาเป็นว่าอย่างนี้คลิปนี้เนี่ยพี่โบคิดไว้แล้วว่าเดี๋ยวจะเปิด
เป็นไงเขาเก่งไหม
pre-order ทักแชทมาเดี๋ยวพี่โบจะหาวิธีทำส่งให้แล้วกัน
โอ
ถือว่าเป็นรายได้พิเศษ
้ ส่งจักรยานมา
ถือว่าเป็นรายได้พิเศษจะส่งจักรยานมาให้หรือว่าจะให้เราหาให้ก็ได้ ราคาก็ถูกกว่าปกติ
ปกติ 15,000
ปกติ 15,000แต่ว่าเราจะทำบวกค่าแรงนิดหน่อยให้ทุกคนได้มีงานทำอะไรอย่างนี้แต่บอกว่าเจ๋งจริงเอาเป็นว่าคลิปนี้นะคะถ้าใครอยากจะทำก็ทักเฟซส่วนตัวพี่โบมาแล้วกันนะคะเดี๋ยวมาคุยรายละเอียดกันนะเอาเป็นว่าคลิปนี้ลาไปก่อนแล้วกันช่วยกดไลค์กดแชร์กด
สวัสดีครับ
subscribe นะคะบ๊ายบายสวัสดีค่ะ